พี่น้อง มื้อนี้บอยศิริชัยสูนวืดวืด สูนวืดวืด โพสต์สูนวืดวืด เจ้าว่าลาวสูนให้ผู้ใด มันมีแม่ใหญ่อันหนึ่ง สงสัยเป็นแม่ใหญ่ ปสด พี่น้อง โพสต์ไปว่าลูกลาว โพสต์ว่าน้องเพชรน้องพลอยแหม เด็กน้อยก็บ่เว้น คนอีหยังจิตใจทำอะไรด้วยอะไร พี่น้องเอ๋ย อุ๊ย ตายแล้ว <laughs> ด่าฮอดเด็กน้อย โอ้ยเนาะเฮ้ย คือสิแม่นไปว่าออกเพจของยายแตนใจเกินแสน แม่เฒ่าลาวนั่นแหม แม่แอนอรดีนั่นแหม คือสิแม่นไปโพสต์อยู่พุ้น โพสต์ว่าจังซั่นล่ะ ว่าจังซี่ล่ะ แม่ใหญ่อันนั้นลาวโพสต์ว่าจังซี่ล่ะ อีปอบออกจากกล้องแน่ อีลิงปากมึง กูขี้เดียดปากลิง ว่าซั่น ว่าเด็กน้อยน่ะ ถามยายแตนว่ายายเจ้าบ่ขี้เดียดหน้าอีลิงบ่ ดังว่าแม่นดังลิง หน้าอัปปี ว่าซั่น บู๊ย บ่แม่นเขียนเทื่อเดียว บ่แม่นเว้าเทื่อเดียวดิ อีปอบหน้าลิง เว้าเป็นปีก็บ่งามขึ้นดอก โอ้ จิตใจทำด้วยอะไร อุ๊ย ตายแล้ว เขียนตื่มมาอีกดิ รอบนี้เขียนยาวกว่ารอบเก่า มึงผู้ฮ้ายใหญ่บ่มีไผเอาทำพันดอก เขาบ่เอาพันลิง ปากลิง ว่าซั่น เลิกถ่ายคลิปหลานเจ้าแน่ยาย ช่องใดๆก็เห็นแต่ลิง หลานเจ้าผู้ฮ้ายคักเนาะยาย คือลิงคักเนาะยาย เจ้าบ่ค้านเว้าบ่ยาย เลี้ยงดีละยาย ใหญ่จักหน่อยมันสิเอาลูกมาให้เจ้าเลี้ยงต่อ พะนะ พะนะ โอ้ย เขาบ่แม่น ปสด ก็เป็นจิตเวชคักๆ ข้อยว่านั่นน่ะ ช่างเป็นแท้ ว่าให้ฮอดเด็กน้อยจิตใจทำด้วยอะไร ข้อยถามแหน่ โอ้ยเนาะเฮ้ย แล้วเขาเจ้าว่าบ่เม้นเทื่อเดียวเด้ เห็นแม่ใหญ่อันนี้มาเม้นหลายเทื่อเติบ พะนะว่าน่ะ ยายนี่ประจำ ว่าซั่น มีคนหนึ่งเขียนมาบอกนะพี่น้องเอ๋ย โอ้ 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 แม่นบ่แม่นคนธรรมดาแล้วพี่น้อง บอยศิริชัยลาวก็สิอดบ่ได้ล่ะเนาะเฮ้ย ลาวว่าลาวสิบ่หัวซาดอก บัดนี้ลาวอดบ่ได้ ลาวก็เลยมาโพสต์ด่า ลาวว่าจังซี่ล่ะ ผมว่าสิบ่หัวซาดอกครับ อ่านแล้วมันคิดรู้ตนลูก คนคือกันกะสิว่ากันคักแท้ เว้าจั่งเจ้าของสิตุยบ่เป็น คิดแบบนี้เว้าแบบนี้ช่างได้เกิดเป็นคนแท้ โอ้ย อดสว่าแน่ คิดแบบนี้เว้าแบบนี้เจ้าช่างได้เกิดเป็นคนแท้ เว้าแหย่ เว้าย่อ เว้าหยันให้ฮอดเด็กน้อยว่านี่แหมเฮ้ย ลูกผู้ใดไผกะฮักเนาะล่ะเนาะ ฮักปานแตงแพงปานตา ลูกผู้ใดกะได้ มดบ่ให้ไต่ ไรบ่ให้ตอม ยายแตนลาวเลี้ยงดีคือหยังนี่ พี่น้องป้องปายมาหุ้มมาหอม อ่อนซ้อนใส่ชุดแต่ละชุด เจ้าเบิ่งเปียง ปานเทพธิดาน้อย ปานตุ๊กตาน้อย ขึ้นเวทีว่าซั่น เอฟซีแตกโคบโคบ เขาเป็นตาฮักกะด้อ เจ้าเอาอิหยังเบิ่งมันตาในบักขามขี้คักแท้ เฮ้ย เขาว่าตาฮักกันเบิดบ้านเบิดเมือง เจ้าของละเสียงเลียงเสียงเลียงไปอยู่ผู้เดียวนี่แม่เอ๋ย เอ้ย อิจฉาเด็กน้อยดอกข้อยว่านั่นน่ะ โอ้ยเนาะ คนสนี่ก็ได้เป็นคนนำเขา บอยศิริชัยว่าสังกาเกิดเป็นคนแท้ <laughs> มักอิจฉาปานนี้สิให้เกิดเป็นหยังดีพี่น้อง <laughs> อุ้ย สร้างเป็น บอยศิริชัยก็เลยเดือด ก็เลยลุกขึ้นมาว่า ว่าสิบ่เว้าดอกพะนะว่านั่นน่ะ อันละ เป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อ นี่ละผู้สิได้เป็นนางเอกหมอลำคนต่อไป สิได้บริหารวงซอยพ่อซอยแม่ต่อไป น้องเพชรน้องพลอยนี่ตั๋วเขาอ่อนซ้อนเบิดบ้านเบิดเมือง เฮ็ดตาฮักเฮ็ดอ่อนหล่อนอยู่ ขาวอ่อนหล่อนอยู่ เฮ็ดหน้าเข้มแม่มคือไห้ <laughs> เว้าก็เริ่มเป็นแล้ว เอิ้นแม่ก็เป็น เอิ้นพ่อก็เป็น เอิ้นป๋าก็เป็น เอิ้นย่าแตนก็เป็น เอิ้นยายแตนก็เป็น เอิ้นอาดก็เป็น <laughs> ต่อไปแฮ่งสิฮักตัวนี้กว่านี้ ถ้าเขาถ่ายคลิป อันถ่ายคลิปตาฮักตาฮักขึ้นมา ขึ้นโพสต์ลงไปอีก โอ้ย ยายนี่สิบ่ใจขาดตุ้ยซะติพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้ว คือสิแม่นบ่แม่นลักษณะคนปกติดอก ค่อยไปเปิดหาโปรไฟล์แล้ว คือสิแม่นเปิดหนี ปิดหนีเรียบร้อยแล้ว หาเฟซลาวบ่พ้อแล้ว คือสิแม่นปิดหนีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย อย่าไปหาว่าให้ผู้อื่น ฮักกันแพงกันนั่นเปียง เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง รายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ